เคนชิโระ เคียวกุจิ เปิดศึกสายเลือด รวมแชมป์โลกพฤศจิกายนนี้ มวยโลกรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ได้เริ่มแผนการค้นหาแชมป์โลกที่แท้จริงแล้ว หลังจากที่มีการเปิดเผยออกมาว่าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น จะมีการจัดศึกชิงแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ สอง คู่ในรายการเดียวกัน โดยเคนชิโระ ทาราจิ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ชาวญี่ปุ่น จะชกเดิมพันแชมป์โลกกับฮิโรโตะ เคียวกุจิ ซุปเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ เพื่อนร่วมชาติของเขา โดยมีแชมป์โลกสองเส้นเป็นรางวัลของผู้ชนะ และยังมีไฟท์ชิงแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ ที่โจนาธานกอนซาเลส แชมป์โลกชาวเปอร์โตริโก จะขึ้นชกป้องกันแชมป์กับโชกิชิ อิวาตะ ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น ทั้งนี้คาดว่าผู้ชนะของสองไฟท์นี้จะได้ชกกันหลังจากรายการนี้ โดยมีแชมป์โลกทั้งสามเส้นเป็นรางวัลของผู้ชนะนั่นเอง